The sun is shining, shining.
สวัสดี คำว่าแสดงธรรม หมายความถึงว่าชี้แจงให้รู้เหตุผล คือคนเราเนี่ยอยู่ภายใต้เหตุผล <coughs> เพราะฉะนั้นจึงมีคำที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่า <coughs> เยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญญโยนิโรโทจะ เอวังวดีมหาสมโณ นี่คือคำที่ท่านพระอัสสชิ ได้อธิบายให้แก่ท่านอุปดิษฐ์หรือว่าท่านพระสารีบุตร ให้ได้สำเร็จอริยบุคคลในเบื้องต้น เพราะว่าถ้ารู้จักเหตุจากผลแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไปได้ด้วยดี เหตุผลคือหมายความว่า อย่างที่ว่า เยธัมมาเหตุปภวา ธรรมทั้งหลายเกิดแต่เหตุ แล้วก็ธรรมทั้งหลายเหล่านั้นก็ดับไปเพราะเหตุ คือว่า เหมือนอย่างกันก็หิวอาหารเนี่ย มันเป็นเหตุเราจะดับไปมันก็จะต้องรับประทานอาหารหาทางอื่นไม่ได้ มันก็เรียกว่าดับเหตุ หรือว่าเราพากันยกบ้านยกเรือน เพื่อป้องกันไม่ให้ ภัยอันตรายมาหรือว่าน้ำฝนน้ำอะไรต่างๆอยู่ด้วยความเป็นสุข นี่ก็เพราะว่า เราดับเหตุ ถ้าเราไม่ดับเหตุเราก็ตากฝนมันก็เสียเปล่า ร่างกายก็ทรุดโทรมเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคำว่าเยธัมมาเหตุปภวา การที่ เรามีธรรมทั้งหลายย่อมเกิดมาจากเหตุก็เหมือนกับว่าคนเราที่เกิดมาเนี่ย เราก็ต้องเกิดมาจากเหตุ เหตุก็คือความ โลภความโกรธความหลง นี่คือเหตุตัวการ หรือว่าราคะโทสะโมหะ สามข้อนี้เป็นตัวการ ที่ทำให้คนต้องหลง เพราะฉะนั้นการที่ พระพุทธเจ้าแนะนำนั่นคือต้องการดับเหตุ เมื่อต้องการดับเหตุก็ ในที่สุดนี่มันก็อยู่ที่ใจของเรา ใจของเรานั่นน่ะจะต้องเป็นผู้ยอมรับ ว่าเกิดมาจริงๆแก่จริงๆเจ็บจริงๆตายจริงๆเราจะต้องยอมรับข้อนี้ก่อน เมื่อยอมรับข้อนี้แล้วเราก็ปฏิบัติเพื่อเหตุ ให้เกิดประโยชน์จากการที่ เรามีเหตุผลอันนี้ ในการที่จะมีเหตุผลเต็มที่ก็คือว่า เราจะต้องปฏิบัติในทางที่ เรียกว่าทางไหนมันจะเป็นการที่ทำให้เราบรรลุธรรมได้ เราก็เอาทางนั้น นี่คือผู้ที่เข้าใจตัวเหตุและผล เพราะฉะนั้น การทำสมาธิ การทำจิตให้สงบ การสร้างพลังจิต จึงเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น เหมือนกันกับคนเรา มีความจำเป็นที่จะต้องรับประทานอาหาร ไม่รับประทานอาหารมันก็หิว ไม่มีชีวิตอยู่ได้ เพราะฉะนั้น ในเมื่อ เรามาพิจารณาเห็นแล้วว่า หนทาง ที่มันจะพ้นทุกข์ได้เนี่ย มันก็คือดำเนินตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จะว่าดำเนินตามคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือพิจารณา ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตน สิ่งเหล่านี้นั่นน่ะในจิตใจของคนเราโดยปกติแล้วมันจะไม่อยากคิด แต่ทีนี้เราอย่าไปคิดว่า เรามานึกความโกรธเกิดความแก่ความเจ็บความตายแล้วเราก็จะไปนิพพานเลยมันไม่ใช่อย่างนั้น นี่มันเป็นเพียงแนวทางที่จะไปเพราะฉะนั้น การที่ เราพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาอะไรต่างๆเนี่ย เพื่อที่จะกำจัดอารมณ์ในเบื้องต้น ในเบื้องต้นนี่มันจะมีอารมณ์ แฝง เมื่ออารมณ์แฝงเข้ามาแล้วนี่มันจะก่อไปเป็นอุปทาน เมื่อไปก่อเป็นอุปทานแล้วเนี่ย มันก็เลยเกิดการยึดมั่น พอเกิดการ อุปทานยึดมั่นแล้วทีนี้ก็ เข้าใจผิดในตัวของตนเอง อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นในเมื่อ เรา มีหนทางที่จะทำสมาธิ สะสมพลังจิตได้นี่จึงจะถือว่า เป็นหนทางที่เราจะต้องค่อยสะสมไป เมื่อสะสมไปจนกระทั่งเพียงพอแก่ความต้องการเมื่อไร เมื่อนั้นมันก็บรรลุผล แต่เมื่อมันยังไม่ทัน สะสมยังไม่พอก็พยายามสะสมไป เมื่อสะสมไปแล้วนี่พลังจิตมันก็จะอำนวยประโยชน์ ให้แก่เรามากมายก่ายกอง ให้เรามีสติให้มันมีปัญญาให้มันมีความอดทน ให้มันมีความรู้ชั่วรู้ดี อะไรต่างๆนี่เกิดขึ้นจากพลังจิตเท่านั้น เพราะฉะนั้น ในการที่เราได้ทำสมาธิ แม้ว่า รวมนิดหนึ่งหน่อยหนึ่งก็ถือว่าเราได้พลังจิตแล้ว ถึงจะ รวมนิดหนึ่งหน่อยหนึ่งหรือไม่รวมเลย ยังไงมันก็ได้อยู่ดี เพราะอะไรเพราะว่า เมื่อเวลาที่เราทำสมาธิเนี่ย เราจะนึกพุทโธพุทโธพุทโธอย่างเงี้ย เมื่อนึกพุทโธแล้วในจิตมันจะเริ่มเข้ามาสู่อารมณ์อันเดียว เมื่อเริ่มเข้ามาสู่อารมณ์อันเดียวได้แล้วเนี่ย ทีนี้มันก็จะเป็นหลักประกัน ว่า จิตเนี่ยจะต้องลงไปสู่สมาธิแน่นอน อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้การทำสมาธิก็ไม่ยากเย็นเข็ญใจอะไร เรามีความขยันเรามีเวลาเราพยายามปฏิบัติไป ไม่ต้องไป ใช้ความ กระตือรือร้นมาก ใช้ความกระตือรือร้นมากนี่ไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าโลโภธัมมานังปริปันโถ แปลว่า ความโลภเป็นอันตรายต่อสมาธิ อย่างนี้มันเป็นอันตรายต่อสมาธิอยากได้ ทำยังไงจะเอาพ้นทุกข์ให้มันจะสำเร็จให้มันอะไรไปอย่างนี้ อันนี้มันก็ถือว่า ไป ฝืนธรรมชาติ เมื่อเราจะทำปฏิบัติสมาธินี่มันไม่ต้องฝืนธรรมชาติ เราจะต้องทำไปตามอัธยาศัยตามความสามารถ ทีนี้ผลที่เกิดขึ้นจากพลังจิตมันก็มีอย่างระดับต่ำอย่างระดับกลางอย่างระดับสูง อย่างระดับต่ำนี้เราก็อยู่ในครอบครัวได้ อยู่ในระดับกลางนี่เราก็ จะต้องออกจากครอบครัวไป หรืออยู่ในระดับสูงนี่ก็ตัดพ้นไปเลยไม่ต้องกลับมาใหม่ อย่างนี้เป็นต้น แต่อย่างไรก็ตาม ต้องเข้าใจว่า กิเลสที่มันอยู่ในตัวของเรานี่มันมหาศาลจริงๆเรานึกว่ามัน หมดไปแล้วบางทีมันก็อาจจะเบาไปแล้วแต่มันไม่เบามัน ยังจะก่อตัวให้เรา บังเกิดความ บางทีก็ให้เกิดความโศกเศร้า บางทีก็ให้เกิดการเดินทางผิด บางทีก็ทำให้เราเกิด ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะไรเหล่านี้อันนี้มันเป็นเรื่องของการที่เรา ขาดสติเมื่อมีสติแล้วเนี่ย ก็หาหนทางปฏิบัติไปตามความสามารถก็จะบรรลุผล ตามความมุ่งหมายสวัสดี
สาธุ